โอเคข้างหน้าเป็นทางโค้งด้านขวานะครับต้องมอสผ่อนคันเร่งก่อนถ้าผ่อนแล้วยังเร่งอยู่กดเบรกนะ
กด
รักษาเลนซ้ายไว้ นะครับเดี๋ยวเราจะตรงไปตามช่องที่มีลูกศรสีเขียวชี้ลงนะเพราะว่าเราจะใช้เงินสดนะครับ
ได้
ไปช่องสีเขียวด้านขวาสุดเลยนะจะเห็นว่าลูกศรสีเขียวมีอยู่3 ช่องใช่ไหมช่องซ้ายสุดคือช่องที่1เราไม่ไปเราไปช่องขวาสุดมองกระจกขวานิดนึงเผื่อมีใครตัดเข้ามา
ขวาสุด อ่าใช่ ช่อง ยังไม่มีครับ
ช่องขวาสุดนะโอเค นี่แหละช่องนี้แหละครับ พอเตรียมเงินไว้แล้ว50 บาทเนาะ
ครับ
ให้ตัวรถด้านขวาชิดมาทางขวานิดนึงจะได้เอื้อมมือส่งเงินให้กับพี่เจ้าหน้าที่เขาได้ง่ายโอเคมองข้างหน้าดูนะ ได้ไหมเจอไหมอีกโอเคเท้าที่เบรกก่อนนะเท้าที่เบรกก่อนเอากระจกลงดีครับขยับรถไปทางขวานิดนึงจะได้ส่งเงินให้พี่เขาถึงไปขวานิดนึงโอเคคืนมาได้ตรงก่อนดีครับดีโอเคโอเคครับตามมองข้างหน้าเอากระจกขึ้นด้วย
โอ้หาเหรียญ
โอเคแล้วก็กดแค่นี้คูณนิดนึงครับน้องมอส กดแค่นี้คูณนิดนึงแล้วก็เปิดไฟเลี้ยวขวาครับ มองขวามีใครไหมระวังรถคันเขียวนั่นสลับมองข้างหน้าทีเพราะเราต้องตัดไปทางช่องทางจราจรด้านขวานะโอเคมองขวาทีหน้าทีนึงขวาทีนึงหน้าทีนึงครับมองขวานะระวังคันสีน้ำเงิน
มีครับมี
โอเคได้ไหมเอาไปเลนกลางได้ไหม
ได้
ดูนิดนึง
ยังครับยังครับ
ยังไม่ได้มองข้างหน้าก่อนนะหลังคันดำได้ไหมครับ
ยังครับไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้มีคันดำอยู่ข้างหลังมาเร็วจะเห็นว่าหน้ารถเขาใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นนั่นแสดงว่าเขาเร็วกว่าเรานะถ้าเขาเร็วกว่าเราน้องมอสจะตัดไปเลนเขาไม่ได้นะครับเราจะตัดไปเลนเขาเราจะต้องทำให้รถเราเร็วกว่าเขานะหลังรถคันสีบอลนะโอเคคันสีบอลตัดไปเลนขวานู้นแล้วโอเคเข้าเลยโอเคสลับมองข้างหน้าเลยครับ
ได้
ดีครับ ค่อยๆหมุนพวงมาลัยไปทางด้านขวาเพราะรัศมีโค้งของ ถนนอยู่ทางด้านขวาตอนนี้ยังโค้งอยู่ใช่ไหมเราก็ยังหมุนขวาอยู่นิดนึงเพราะนั้นเวลาหมุนค่อยๆหมุนพอถนนเริ่มตรงแล้วน้องมอสค่อยๆคืนซ้ายกลับมานิดหนึ่งดีมากครับดีถนนตรงแล้วเราก็คืนอะไรกลับโอเคเลขต่อไปเลยนะ ข้างหน้าชะลอแล้วต้องยกคันเร่งแล้ว ไฟท้ายข้างหน้าติดเมื่อไหร่เท้าขวาต้องโยกจากคันเร่งทันทีแต่ถ้ายกแล้วหน้ารถเราไปใกล้ท้ายรถเขามากต้องตวัดมากดเบรกเนาะเวลากดก็กดทีละนิดก่อนไม่พอเราค่อยเติม แล้วก็ตามมองข้างหน้าเนี่ยระวังรถทางซ้ายจะตัดมาหาเรา สายตามองให้ทั่วๆนะครับมองทางด้านเลนซ้ายมองทางด้านเลนขวาว่าจะตัดมาหาเราไหมถ้าหน้ารถเราห่างจากแท็กซี่มากนะครับเขาอาจจะตัดมาได้ต้องระวังนะครับแต่การขับรถเราก็จะไม่ขับรถไปใกล้ท้ายรถคันหน้ามากเผื่อระยะเวลาข้างหน้าเขาเบรกเราต้องเบรกให้ทันไม่ไปชนท้ายเขานะถ้าเราไปชนท้ายเขาเราก็จะผิดครับน้องมอสเพราะฉะนั้นขับรถต้องเว้นระยะห่างจากข้างหน้ายิ่งขับเร็วเท่าไหร่เราก็ต้องยิ่งเว้นระยะห่างจากข้างหน้าให้มากขึ้นเผื่อระยะ ในการเหยียบเบรกไม่ให้ไปชนเขานะครับถ้าเราเหยียบเบรกลงไปเยอะเนี่ยล้อทั้ง4ล้อจะหยุดนะครับแต่รถยังมีแรงเฉื่อยไปหาคันข้างหน้านั้นจะสังเกตเลยว่าบางครั้งนะเวลาเกิดอุบัติเหตุนะเขาจะมาดูรอยเบรกรอยเบรกก็คือรอยยางดำๆอ่ะ นะครับว่ารถคันนั้นอ่ะเบรกไหมถ้าไม่มีรอยเบรกเลยนะไม่มีทางยาวๆดำๆนะแสดงว่าอาจจะหลับในนะครับไม่เห็นรถข้างหน้าอาจจะพุ่งชนก็เลยนะครับเพราะฉะนั้นต้องระวังนะในเรื่องของการขับรถใช้ความเร็วนะ ยิ่งขับเร็วเท่าไหร่เราต้องเว้นระยะห่างจากข้างหน้ามากๆไว้นะครับจะได้ไม่ไปชนเขาเนาะ ถ้าเราขับเดินหน้าแล้วก็เน้นมองข้างหน้าไว้นะครับถ้าข้างหน้าโล่งๆว่างๆน้องมอสอาจจะมองกระจกมองข้างด้านขวาอาจจะมองกระจกมองข้างด้านซ้ายเพื่อมองรถข้างหลังบ้างเป็นครั้งคราวได้นะครับแต่ถ้าน้องมอสไม่ได้เปลี่ยนเลนอะไรเลยนะ ก็ เน้นมองข้างหน้าไว้อย่างเดียวเพราะอันตรายของเราเกือบจะทั้งหมดจะอยู่ข้างหน้านะครับแต่ก็มองข้างหลังบ้างเป็นครั้งคราวในกรณีที่ว่าหน้ารถเรากับท้ายรถเขาห่างมากก็มองข้างหลังไว้บ้างเผื่อข้างหลังเขาเมามาหลับในมาพุ่งมาชนท้ายเรานะครับแต่โอกาสมันก็มีน้อยมากนะครับแต่ก็มองไว้ด้วยก็ดีนะครับ เดี๋ยวเราจะขับลงทางด่วนนะครับด้านหน้าก็จะเป็น ถนนวิภาวดีรังสิตนะเดี๋ยวให้น้องมอสนะครับ เปลี่ยนตำแหน่งรถไปทางด้านซ้ายนะโอเคเปิดไฟเลี้ยวซ้ายตีขึ้นนะโอเคพอเปิดไฟเลี้ยวซ้ายมองกระจกมองข้างด้านซ้าย หลังรถคันนี้ได้นะโอเคเห็นรถ CRV อยู่ไกลใช่ไหมโอเคเราเข้าเลยครับแล้วสลับมองข้างหน้าเลย โอเค เอาละก็ เราจะตรงไปก่อนนะเมื่อกี้ไฟเลี้ยวปิดเรียบร้อยแล้วโอเคครับเราจะตรงไปที่เขียนว่า ดอนเมืองนะครับเดี๋ยวจะมีอีกสักพักหนึ่งจะมีคำป้ายดอนเมืองอยู่ข้างหน้าแล้วนะครับเราจะไม่ไปป้ายสีน้ำเงินนะถ้าป้ายสีน้ำเงินนั่นก็คือโทเวละโอเคเอาตอนนี้เปิดไฟเลี้ยวซ้ายครับ มองกระจกมองข้างด้านซ้ายได้ไหมเห็นมอเตอร์ไซค์ไหมเห็นมอเตอร์ไซค์ไหมมอเตอร์ไซค์มานะให้มอเตอร์ไซค์ขึ้นไปก่อนหลังมอเตอร์ไซค์ได้ไหมครับน้องมอส
ได้ เห็น ได้ครับ
โอเคดีมากโอเคสลับมองข้างหน้าแล้วปิดไฟเลี้ยวเลย โอเคครับอยู่เลนนี้ไปก่อนนะ รักษาเลนนี้ไปก่อน เราจะตรงไปตามป้ายที่เขียนว่าดอนเมือง ก็เราจะต้องอยู่ ตรงลูกศรสีเขียวเนาะ เพราะว่าเราจะจ่ายเงินสดนะ ก็ค่าทางด่วน50 บาทตอนนี้เรากำลังขับขึ้นทางด่วนตรงด่านดินแดงนะครับ เพื่อที่จะไปลงทางด่วนที่บางนา หมุนไปทางซ้ายนิดนึงโอเคช้าๆปุ๊บหยุดดีครับตอน10 บาท ปล่อยเบรกครับ โอเคเปิดไฟเลี้ยวซ้ายครับน้องมอส เปิดไฟเลี้ยวซ้ายตีขึ้นเพราะทางข้างหน้าจะปิดใช่ไหมเปิดไฟเลี้ยวซ้ายนะครับแล้วมองกระจกมองข้างด้านซ้ายก่อน ได้ไหมครับ
ได้ครับได้
ได้นะเอาสลับมองข้างหน้า มองซ้ายซ้ำอีกทีนึงระวังรถคันสีขาวนะเห็นคันสีขาวไหม
เห็นครับ
โอเคมองข้างหน้าก่อน มองสลับทางด้านซ้ายให้รถคันสีขาวแป๊บนึงให้คันสีขาวขึ้นไปก่อน ถ้าเขายังไม่ขึ้นมาเขาชะลอให้เราเราเร่งขึ้นเลยครับนี่เขาชะลอให้เรานะเห็นไหม โอเคได้ยัง ได้แล้วนะ
ได้
โอเคสลับมองข้างหน้าเลยแล้วก็ปิดไฟครับ เดี๋ยวเราจะตรงไปตามป้าย นะครับที่เขียนว่าสมุทรปราการนะครับตรง พอถ้าตรงไปชลบุรีเนี่ยเราจะลงสู่ถนนบางนาตราดนะครับ ส่วนป้ายบางนานั่นก็คือ จะลงไปทางเส้นสุขุมวิทออกไปทางอุดมสุขเป็นฝั่งขาเข้า นะครับเราก็จะลงไปทางสุขุมวิทเหมือนกันนะครับแต่เราลงไปทางตามป้ายสมุทรปราการ นะครับเพื่อที่จะตรงไปทาง ลาซานเบลิ่งสำโรงปากน้ำนะ โอเคตอนนี้เปิดไฟเลี้ยวซ้ายครับน้องมอสโอเค กดเบรกช้าลงนิดนึงนะครับมองกระจกมองข้างด้านซ้ายต่อท้ายคันข้างหน้านี้ นะครับต่อท้ายคันนี้นะเราจะไม่ไปตัดเขาโอเคได้แล้วครับปิดไฟเลี้ยวเลย นะครับนี่ตามป้ายที่เขียนว่าสมุทรปราการนะ เปิดไฟเลี้ยวซ้ายครับครูจะให้เปลี่ยนเลนไปอยู่เลนซ้ายมองกระจกซ้ายว่างไหมครับน้องมอสว่างนะโอเคเข้าไปอยู่เลนซ้ายดีกว่าเพราะถ้าเราขับช้าเราก็อยู่เลนซ้ายนะครับ ใครเร็วกว่าก็อยู่เลนขวานะข้างหน้าเป็นทางโค้งนะครับทางด้านขวาระวังนิดนึง นะครับ แล้วก็ข้างหน้าโค้งซ้ายนะครับค่อยๆหมุนพวงมาลัยไปทางด้านซ้าย นะครับค่อยๆหมุนทีละนิดทีละนิดโอเคได้แล้วครับโอเคถ้าจับโค้งได้มือก็นิ่งนะครับแต่อาจจะเพิ่มเติมอีกนิดหน่อยหนึ่งนะ ถนนตรงขึ้นกลับดีครับกดคันเร่งนิดนึงก่อนได้เป็นทางตรงอยู่แต่ข้างหน้าโค้งทางด้านขวาแล้วเท้าขวายกจากคันเร่งก่อนแล้วมากดเบรกให้ตัวรถทางด้านซ้ายชิดทางเส้นสีขาวทางด้านซ้ายไว้เส้นทึบนะชิดทางด้านเส้นทึบสีขาวด้านซ้ายไว้โอเคปล่อยเบรกครับ เพื่อป้องกันให้รถเราหลุดไปทางเส้นป่าสีขาวทางด้านขวานะเพราะถ้าหลุดไปเนี่ยไปกินเลนเขาได้โอเคครับตอนนี้ก็ มองกระจกมองข้างด้านขวาครับเปิดไฟเลี้ยวขวา นะครับเพราะทางลงทางเลนซ้ายจะถูกปิดแล้วใช่ไหมโอเคมองขวาครับได้ไหม โอเคแล้วก็มองไปทางด้าน นู่นเลยนะด้านหลังนู่นเลยนะเพราะว่ามีรถคันสีขาวมาใช่ไหม
ครับผม
โอเคระวังด้วย หลังคันสีขาวเข้าได้ไหมเอ่ยได้นะมอเตอร์ไซค์อยู่ไกลตัดเข้าไปทาง ขวาอีกเลนหนึ่งไปอยู่เลนกลาง โอเคสาบมองข้างหน้าด้วย อีกครับนี่เราลงมาสู่ถนนสุขุมวิทแล้วนะครับ เป็นฝั่งขาออกนะครับก็คือออกไปทาง ลาซานเบลิ่งนะครับสำโรงปากน้ำนะนี่ก็เป็น สถานี BTS สถานีบางนา โอเคครับเดี๋ยวเราจะเลี้ยวซ้ายข้างหน้านะครับเข้าสู่ ถนนสุขุมวิทสายเก่านะ จริงๆแล้วเขามีป้ายบอกว่าตรงนี้เขาบอกว่าซ้ายผ่านตลอด โอเคหมุนครับค่อยๆหมุนซ้ายเข้ามาเลี้ยวซ้ายต้องอยู่เลนซ้ายครับน้องมอส ดีโอเคอยู่เลนซ้ายก่อนเลนซ้ายก่อนโอเคเร่งเลยครับเร่งเลยแล้วก็ถ้าจะเปลี่ยนไปเลนขวาเปิดไฟเลี้ยวขวามองกระจกขวาเห็นฟอร์จูเนอร์สีขาวข้างหลังไหมเราเร็วกว่าเขาไหม
เร็วกว่า
เอาเร็วกว่าค่อยๆตัดออกไปอยู่เลนกลางดีครับโอเคปิดไฟเลี้ยวเลย เราจะนำรถของเราอ่ะ เปลี่ยนเลนไปหาเลนคนอื่นเขาว่า เราต้องทำให้รถเราอ่ะเร็วกว่าเขาเราจะช้ากว่าเขาไม่ได้ถ้าเราช้าเขาเราจะโดนเขาชนท้ายได้ นะครับเพราะนั้นต้องการตัดสินใจการมองกระจกต้องคาดคะเนให้ดีว่าเขาเร็วหรือเขาช้ากว่าเรานะ โอเค